สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC นะคะ มีใครโชคดีบ้างนะคะ เรามาดูว่าใครเข้าใครหลุดบ้างนะคะ พ่อสุรินทร์หลุดนะคะ เลขออก 78 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 2662 เนาะค่ะเนาะ พ่อสุรินทร์หลุดนะคะ ให้มางวดแรกก็หลุด จับคู่ จับคู่ล่างนะคะ จับคู่ล่างเอาอยู่นะคะ เพราะว่า 62 26 เนี่ยมันออกบนนะคะ เขาบอกดับล่างนะคะ ถูกเอาอยู่ หนุ่มนิรนามนะคะ หนุ่มนิรนามก็ให้ 29 แต่มันออก 26 เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหลุดนะคะ เพราะว่า 6 กับ 9 มันตัวเดียวกัน เขาไม่ได้เน้นมาบอกว่า แต่ก็เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แม่อุบลนะคะ แม่อุบลเข้านะคะ งวดนี้แม่อุบลค่ะ แม่อุบลให้มา 2575 แล้วก็ 78 นะคะ เข้าตรงๆ เลยนะคะ 74930 นะคะ แล้วก็ 490 4990 นะคะ เข้าที่ 78 นะคะ เนาะพี่น้องเนาะ เข้าที่ 78 งวดนี้แม่อุบลเข้านะคะ สำหรับแนวทาง อันนี้ของแมวเหมียวนะคะ ถ้าจับเล่นเอาก็จะได้อยู่นะคะ ก็คือจับ 197 อันนี้ 78 นะคะ ก็ถือว่าหลุดนะคะ เพราะว่าจับคู่ไม่ได้นะคะ เข้าซื้อเนาะ ถือว่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ 38 58 เนาะ ไม่เข้านะคะ แมวเหมียวหลุดนะคะ แล้วก็เลขมีที่มา เลขมีที่มาก็หลุดนะคะ อันนี้สูตรลองทำเองเนาะ ลองทำเองก็เข้าอยู่นะ 26 เนาะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายลงเนาะ พ่อใหญ่นันนะคะ พ่อใหญ่นันไม่เข้านะคะ พ่อใหญ่นันไม่หลุดนะคะ พ่อใหญ่นัน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ หลุดนะคะ ให้ 25 15 16 นะคะ 27 นะคะ 667 24 28 นะคะ หลุดนะคะ เพราะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใดโชคดีแน่นอน ผู้ใดโชคดี ผู้ใดก็ยินดีด้วยนะคะ ใครโชคดีนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แม่อุบลเข้าอยู่นะคะ เนาะพี่น้องเนาะ โชคดี พอสุดท้ายนี้นะคะ แม่อุบลเข้า78เต็มๆเลยนะคะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปตามต่อแม่อุบลให้อีกงวดวันที่ 1 มกรา เอ้ย <laughs> วันที่ 1 เมษาเนาะพี่น้องเนาะ สิได้มีเงินเมือบาน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ก็ใครโชคดีก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ